เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
เปลี่ยนแล้วตอนนี้
ไฟไหม้ไฟไหม้
One, two. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Who's Your Daddy นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกับอาร์มอซีนะครับซึ่งอาร์มอซีอ่ะเขาชวนผมเล่นนะครับเดี๋ยวรอเขาเปิดไมค์มาคุยกับเราแล้วเราก็จะเริ่มเล่นกันเลย Let's go
โรนัทมาแล้ว
อ้าวมาแล้วอาร์มอซีผมเพิ่งบอกว่าคุณจะเปิดไมค์มาเมื่อกี้เลย
ไปโอเคพร้อมละสร้างห้องเลย สร้างห้อง
46Z8 ครับ คุณจะเป็นอะไรอ่ะคุณจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมล็อกรูมไว้ก่อน
ขอเป็นลูกแล้วกัน ผมขอเป็น baby baby ขอ baby baby ตาแรกเลย
Baby Baby shark ชิดจืดดดดจืดดเฮ้ยนี่ไงไออาร์มซี
ครับ เกมนี้ผมมีกติกาก็คือ เราเนี่ย ในฐานะที่เป็นลูกฮะเราจะต้องฆ่าตัวตายครับผมเพื่อที่จะชนะในเกมครับผมส่วนคุณพ่อนะฮะก็จะต้องปกป้องลูกฮะไม่ให้ลูกตาย
อ๋อต้อง อ๋อนี่คืออาร์มต้อง
โดยการไม่ว่าจะอุ้มหรือหายาอะไรเงี้ย
อ๋อ นัทต้องปกป้องอาร์มอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เกมนี้ง่ายมากเลยผมขอไปหาที่ซ่อนก่อนคุณตอนนี้คุณเห็นผมแล้วผม ไปหันหลังไปทำกันโน้นไปหันหลังไป
นับ1 ถึงแสนนะ
น่ะ เอ้ยเยอะไปเยอะไปไปนับเลยนับเลยนับเลย
1 2 3 4 5 6
อยู่ไหนผู้ชม
7
hammer วะ
8 9 10
hammer
เดี๋ยว
มา
คือผมต้องไปตามหาคุณเหรอ
สวิง ก็มาช่วยผมไม่ให้ผมตายแค่นั้นเอง
แล้วคุณคือเป้าหมายคุณคือคุณต้องฆ่าตัวตายกันเอ้ย
ใช่ใช่ <laughs> พ่อทำอะไรวะ
เดี๋ยว
ป๊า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 
มาไอแดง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 เดี๋ยวไอแดงทำอะไรแดง
ป๊าป๊า ผมมีอันนี้มาให้
อ้า
<laughs>
เดี๋ยว
ค้อนผมป๊าป๊าหนูเอาค้อนมาฝาก
โอเคพ่อฟื้นแล้วพ่อฟื้นแล้วลูกเดี๋ยวคือนะต้องหลบอาร์มใช่ไหม
โดนนะ เฮ้ยตรงนี้ทุกคน ก็ไม่ต้องหลบก็แค่ช่วยเขาไม่ให้เขาตายนะบอกเฮ้ยทุกคนนี่มันแบตเตอรี่นี่หว่า คลิกซ้ายเพื่อ eat นะฮะกิน
เดี๋ยวอาร์มมึงกินทำไม
เรียบร้อย <laughs> กินแล้ว
ไอ้ลูกเวนอ้า กูล้มอีกแล้ว
ป๊าป๊า
อยู่ไหนอาร์ม
หนู ไม่อยากอยู่หนูไม่อยากอยู่ประเทศไทยแล้วหนู
มันเปิดประตูยังไง
ไม่อยาก
มันเปิดประตูยังไง
เดินมาเลยเดินตรงมาเปิดประตูไม่ได้กูว่าไปตายแล้ว
เฮ้ยไอ้ลูกเขียว เฮ้ยทำยังไงกับมันเนี่ยกด E กด E กด E อุ้มมาอุ้ม
อะไร ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มอย่าอุ้มหนู
เดี๋ยว
ออกไปออกไป
ผมต้องหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมหาอะไรผมหาอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้อุ้ยดูมือมัน เดี๋ยว
เดี๋ยวทุกคนนะ อันนี้อะไรเนี่ยผงซักฟอกเหรอ ผม
ผมกระทืบมันได้ไหม
อีท อีทไป
เอาเดี๋ยว
ป๊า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 หนูตัวเขียว
เดี๋ยวผมตัวผิด
ป๊าป๊ามึงไปนอนเลย
เดี๋ยวผมไม่รู้
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เขียว
ป๊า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 เฮ้ยในนี้มีอะไร
ลูก ผมต้องทำยังไงเนี่ยผมต้องทำยังไง
มีอะไรวะ เฮ้ย
ผมต้องอุ้มมัน
อันนี้มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้อะไรเนี่ย ที่ทำความสะอาด
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่มานี่
ป๊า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 ปล่อยหนูปล่อยหนูหนู
มึงไม่ต้องเลยไอ้เขียว
จะกิน
มานี่
อุ้ย
เอาไอ้เขียวหายอยู่ไหนเนี่ย
เย้
เดี๋ยวผมไม่เข้าใจก่อน
ตายแล้ว
ผมไม่เข้าใจอ่ะคืออธิบายใหม่เลยคืออธิบายใหม่เดี๋ยวอธิบายใหม่ผมต้องคำอธิบาย
เอา โอเคเกมนี้นะก็คือง่ายเลยกติกาก็คือให้ลูกเนี่ยพยายามฆ่าตัวตายฮะส่วนพ่อเนี่ยก็พยายามที่จะปกป้องลูกฮะเพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้ลูกตายแค่นี้เอง
ไม่คือผมต้องปกป้องยังไง
ส่วนลูก ก็ไปหายาหรือแบบว่าอุ้มลูก
เอางี้เราสลับกันดีกว่าไป
จากสิ่งที่มันแบบอันตรายอะโอเคได้
คือผมไม่เคยเล่นนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยคือผมไม่เคยเล่นต้องอาร์มต้องทดลองการเป็นพ่อที่ดีให้ดูผมจะเป็นลูกที่ดีให้ดู
ได้ ได้เดี๋ยวเป็นพ่อที่ดี มาตอนนี้ผมก็รับบทเป็นคุณพ่อ ที่ดีนะโดยการปกป้องลูกจากภัยอันตรายทั้งสิ้นนะ มา โอเคเริ่มเกมมาแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องรับแขก
โอเค เดี๋ยวผมถนัดเป็นลูกนะ เดี๋ยวอ๋อนี่คือบ้านของหนูนะคะคุณพ่อ
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยคุณพ่อถืออะไรมาน่ากลัวมาก
เนี่ยอะไรวะ
คุณพ่อเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะดูการ์ตูนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันคลิกซ้าย ซ้ายเพื่อซักดูดอะไรบางอย่าง
แอปเปิลว้า
ดูด ลูก
เดี๋ยว ดูดผมทำไม
ดูดลูก เอ้ยของอันตรายไม่เอาไม่
เดี๋ยว อันนี้พ่ออันนี้พ่อทำแล้วอันนี้พ่อทำแล้ว
ต้อง อุ๊ย เฮ้ยมันเข้าไปได้เหรอนัดมันเข้าไปได้เหรอ
เฮ้ยอามไม่อาม ไม่ได้อามเดี๋ยว
นี่
มึงไปนับ1 ถึง 10ก่อนมึงไปนับ 1 ถึง 10ก่อน
มานี่ เอานับ1 ถึง 10อะ
นี่ผมเข้ามาเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคมาตามหา ลูกจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อุ๊ย ไม่ได้ไม่อย่าเข้าไปข้างในนะอุ๊ยกินไอเด็กเวรกินลูกมามานี่
ไม่ มานี่
อุ้มไงวะโอ้โหแค่
ไม่พ่ออย่ามาใกล้หนูนี่เลยพ่อหนีแขนดูแขนผมก่อน้
อุ มไงอะอุ้มไงอะเวฟไม่ใช่
มึงไม่อามนับ1 ถึง 10เร็วเกินไป
เฮ้ย ต้องย่อเหรอต้องย่อปะ อ๋อโอเคย่อ
นี่ผมกินผัก
อุ้มลูก
ลูกผมก็เอา
มานี่มานี่
นี่กินไข่กินเนื้อ เดี๋ยวนี่ผมกินเนื้อ
มานี่มานี่
ผมจะกินซอยจุ
เฮ้ย ไม่ได้กินไม่ได้
ไม่เอาอย่ามาใกล้ผม
หนูมานี่หนูมานี่
พ่อก้มทำอะไรพ่อก้มทำอะไรทำจริงกินมะนาว
เฮ้ยมัน ต้องมียานี่มันต้องมียาปะ ยา เนี่ยอันนี้อะไรนะ
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
พี่ได้ปะวะ ได้ปะวะให้ลูกกินเหรอเฮ้ยโอ้โหลูกไปไหนเนี่ย
กระจกกระทับผมนะพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยไอพ่อ เลว
ทำไงวะ เว็บเบบี้ มานี่
เว็บ
อย่าดื้อนะมานี่นะ อุ้มไงวะ
พ่อก้มทำอะไรนะดู ไม่อย่ามาใกล้ผมอย่ามาใกล้ผม
เฮ้ยนี่เครื่องดูด ไม่คำงั้นเหรอ
เดี๋ยว
ซักมานี่มานี่เลย
แล้วดูมันทำกับลูกเดี๋ยวมึงทำกับลูกมันไม่ใช่แหละมึงไม่ใช่
มานี่เลย
โอ้
โดด
แล้วดูท้องลูก
โดดเป็นขยะเลย เฮ้ยทำไมลูกตัวเขียวอ่ะตัว
เก้าอี้ ผมจะตายนะ
อ่า
กระเพาะลูกไม่ดีเฮ้ยปั
พ่อลูกเป็นพ่อ เฮ้ยปลา
กทำอะไร เดี๋ยว คุณทำอะไรกับผม
มานี่เลย
เดี๋ยว
มานี่เลยหนู
ผมเริ่มจะสับสนแล้ว
ลูกต้องไปอยู่นี่นะต้องไปอยู่
เฮ้ยแก้ว
ที่นอนนะ เฮ้ยไม่ได้ดิโอ้โฮ
กินอย่างเดียว
อันนี้ก็ซัดใหญ่เลย
กิน
อ่า
ผมชนะ
เฮ้ยแพ้เฉย ไม่นะต้องสงสัยต้องหายาว่ะ
โอ้โหผม132แต้มเลยนะคุณอาร์เมื่อกี้คุณได้น้อยกว่าผมด้วยซ้ำไปอ่ะไปคุณไปเป็นพ่อเดี๋ยว
โอ้ my god
ผมเป็นพ่อเดี๋ยวคุณเป็นลูกเองเอาครั้งนี้เอาจริงเลย
อาโอเคมาเอาจริงมาไป let's go
ผมจะทำให้คุณรู้ว่าพ่อที่ดีต้องทำยังไงนะ
ได้ๆ
เป็นเบบี้มันเป็นง่ายมากเลยอ่ะเป็นเด็กดื้อๆอ่ะผมจะนับ1 ถึง 10นะ คุณอยู่ห้องนี้นะ
อุ๊ยมาถึงอยู่ที่เดียวโอเคมา
โอเค
อะอุ๊ย
คือเราจะดูดฝุ่นสิ่งของนะมันทำอะไรตกเราจะดูดฝุ่นสิ่งของนั้นออกนะ
ปะป๊าปะป๊า
ดูนะเฮ้ยไอ้อาร์มไอ้อาร์ม
ปะป๊าหนูซาวน่าซาวน่า <chuckles> อา
มานี่มานี่ มานี่ไอ้ลูกอย่า
ตัวแดง ตัวแดงตัวแดง
อยู่เฉยๆนะ
เออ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 ปิดปิดแล้วครับ
เข้าไปนอนเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวไฟไหม้กูหนีก่อน
ปะป๊าปะป๊าปะป๊าหนูร้อนเนี่ย
เดี๋ยวไอ้อาร์มไอ้เด็กเวน เดี๋ยว
ปะป๊าปะป๊าปะป๊าหนูร้อนหนูเลย
เอาใหม่ผมไม่ยอมอันนี้ต้องมีแก้มืออย่างนี้ต้องมีแก้มือ
เกินไปแล้ว นี่มันเครื่องปั่นนี่หว่า ไป อุ๊ยเราหยิบมาแล้ว
เ
เราไปนี่เลย
ดี๋ยว
เสียบเลย
พ่อยังไม่ทำอะไรไอโอป้าไอลูกไอแดงไอแดงอยู่ไหนแดง
drink เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ drink เฮ้ยเฮ้ยไม่
เฮ้ยเสียงอยู่แถวนี้เสียง
มัน
จะไปไหน
เสียงอยู่ใส
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่อย่าอันตรายลูก
เอาไปละ ขอเลือก
อันตรายไม่เอา
ปะป๊าปะป๊าหนูอยากได้อะ
อันตราย วางไว้ที่มัน หูกระจงคนวางไว้ไก่โต๊ะบ้านเด้อเอา
เฮ้ย ปะป๊า
มา
ปะป๊าลงไปนอนทำไมอะปะป๊า
ทำไรจับตาดูนะ
ไม่มีอะไรวะ ในถังขยะในถังขยะมีอะไรไหมนะอุ๊ยเข้าถังขยะแล้ว
จะไปไหน อย่าไอ้ลูกออกมา กูเขย่า ทำไมกูเขย่าทำไมกูช็อก
ลูก หนูอยากกลับไปอยู่ในถังขยะเหมือนตอนเกิดไม่นะ
กูเก็บมึงมาจากถังขยะแล้วมึงจะเข้าไปทำไมอาม
อุ๊ยอะไรเนี่ย
ถีบ แบ็ค
Can of bean Can of bean
ไม่เข้า
ของถั่วเหรอ
อะไร
กินเฮ้ยป๊าป๊าหนูขี้แตก
ขี้แตก กูขี้เดียดกูไม่เช็ด
ป๊าป๊าหนูขี้แตกหนูขี้แตกป๊าป๊าช่วยหนูด้วยนะ
ขี้แตก ขี้แตกแล้วมึงก็เอามึงไปแล้วดูกู
มันก็ลื่นอีก
เดี๋ยวกูเปิดขี้กูเปิดขี้
ป๊าป๊าช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยหนูกี้แตกอา
กูเปิดขี้ตอนนี้ ขี้ติดรูปที่พ่อซื้อมาเอาแล้วกินขี้ตัวเอง
ไม่นะ
ไอ้ลูก
กี้ตัวเอง ป๊าป๊าช่วยหนูด้วยหนูกี้แตก
ผมต้องไปหาของมาช่วยลูกจะมึงกินเองอามกูไม่ช่วยไอ้
อุ๊ย บีสป๊าป๊าหนูมีบีสนะ
เฮ้ยมีบุหรี่ ว่ะ
Pick up นะป๊าป๊าหนูอยากกินอันนี้ป๊าป๊าหนูป้อนหนูหน่อย
ไม่ใช่ เฮ้ยทอฟฟี่ทอฟฟี่ให้ลูกกินไอ้ลูกมานี่ทอฟฟี่มันรักษาได้นะ
ป๊า หนู
เขียว
อยากกินทอฟฟี่นั่นน่ะโอ๊ยหนูลื่นขี้โอ้
เฮ้ย ทำความสะอาดชำระล้าง
เงียบ
เดี๋ยว
ตาย <laughs> ไม่มันเอาสบู่ให้ลูกกินมึงบ้าปะเนี่ย
ครับขอบคุณที่ทุกท่านดูจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในใต้คลิปวิดีโอล่างอะไรด้านล่างดี <laughs> ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมอย่างยิ่งครับถ้าทุกท่านกด Subscribe ให้มันเพิ่มขึ้นจาก32นะ <laughs> ลาไปก่อนครับลาไปก่อนบ๊ายบาย